เลขลอยเด่นพุ่งเตะตาคอหวยฮือฮา เลขอ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่ วัดดังเมืองอ่างทอง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านนะคะ เดินทางไปกราบขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่วัดโบสถ์ราษฎร์ศรัทธานะคะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลบางระกำอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะคะ พร้อมส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์นะคะ เห็นเลขชัดเลยนะคะ ที่วัดโบสถ์ราษฎร์ศรัทธานะคะ ชาวบ้านบรรดาคอหวยแห่ขอโชคขอลาภไอ้ไข่นะคะ ซึ่งไอ้ไข่ของวัดนี้ให้โชคให้ลาภเป๊ะเช่นเดียวกันนะคะ รวมทั้งส่องเลขอ่างน้ำมนต์แล้วก็ไปจุดธูปขอโชคขอลาภนะคะ โดยน้ำตาเทียนนะคะที่หยดใน อ่างน้ำมนต์นะคะเห็นเลขชัดเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ว่ากันว่าเลขอ่างน้ำมนต์ให้โชคให้ลาภถูกติดต่อกันหลายงวดนะคะ นี่เลยนะคะ ท่านมองเห็นเป็นเลขอะไรคะ นี่เลยนะคะ อาจจะมองเห็นเป็นเลขเก้า เลขสาม เลขห้า เลขเจ็ด เลขแปด เลขสาม ประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ ซึ่งรูปปั้นไอ้ไข่ของวัดโบสถ์ราษฎร์ศรัทธานะคะ ที่ทางวัดได้อัญเชิญมาจากวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ให้โชคให้ลาภกับชาวบ้านมาแล้ว อย่างต่อเนื่องนะคะ สมใจปรารถนาแล้วก็ชาวบ้านเขาก็จะนำขนมเปี๊ยะรูปปั้นไก่ชนชุดทหารหนังสติ๊กของเด็กเล่นต่างๆ แล้วก็จุดประทัดแก้บนกันเป็นประจำเลยนะคะ นี่เลยนะคะ นอกจากจะส่องอ่างน้ำมนต์แล้วชาวบ้านเขาก็ยังไป ส่องหาเลขเด็ดที่ธูปด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ เห็นเลขนี่เลยค่อยๆโผล่มานี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะที่โผล่มาคือศูนย์กับหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ